เถอะไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยเอ้ยจังหวะตะกี้แม่งแบบ คือรู้แล้วว่าว่าแม่งต้องมาแน่ๆ Thousand Shot อ่ะ
อีเหี้ยกูเห็นว่ามึงเอาหน้าไปถูเลยนะเว้ย
เออดีว่า
มันทำอะไรไม่ได้แล้วไงตอนนี้
มันเออมันมันติดแอนิเมชันไงจะหลบก็ไม่ได้
เป็นด่านที่เล่นกระต่ายแม่ค้าครั้งเดียวที่เคยเล่นรู้สึกแล้วแม่งสนุกชิบหาย กวาดไปทั้งททั้งทวีปแบบโคตรมันเลยไอ้สัส
กี่ปักมันกี่เบิร์ด
กูกวาดแป๊บ
อืม
อ้าวไม่โดน
ถ้าไม่ฆ่ากูฆ่านะ
โอ้โห
อุ้ย ไปเยอะเหมือนกันนะ
แจ๋วด้วยวะแม่ง
มันต้องเป็นวงกว้างจริงๆแหละจริง
ยืนอยู่กลางเลยไง
อืม
ๆอ่าเอสพีวิ่งไม่ทันอ่ะ
อืมเอาดิทุกคนปล่อยของกันจริงจังวะ
อืม โอ้โหเป็นเล่นแน่คุ้มมากคุ้มจนกูช็อก
เอาเดี๋ยวได้ได้ได้ตัวจะไม่หมดอีกแล้วนะ
โอ้โหเชนช็อตแม่งโคตรเคลียร์
เกียร์เกียร์แค่ตัวใหญ่เลย อีกเอา
รัชอาวอ่ะ
โอ้โห
อ๋อโอ้ยกระตุกกระตุก
กูหนีละจ้าอยู่ตรงกลางให้มนเคลียร์กัน
ตะกี้ ตะกี้แม่งมีวาร์ปด้วย
อันนี้คือให้มนเคลียร์คนเดียวเลยไอ้ตรงเนี้ย อันนี้คือให้มนเคลียร์คนเดียวเลยไอ้ด่านตรงเนี้ย
อืม
สบายเลย ทำอะไรอยู่โจเจอกู
สวย
ล้มกันแล้ว
น่าจะได้ ten shot พอดีปะน่าจะได้อยู่รอบหน้า
อืมแจ๋ว
กู ten shot แล้วค่อยเคลียร์นะ โอเคไปเลย
เบรซอง อ้าว แม่ง <laughs> ไม่โดน
ไม่ช่วย หรือว่าจบรอบนี้ผมอาจจะต้องไปนอนกันนะก็เริ่มมึนๆหัวละ
ได้แล้วได้แล้ว
โอเค
งั้นรอบนี้ต้องผ่านปะ
เออรอบนี้ต้องผ่านแล้วแหละ
ใช่
ไว้ไว้เดี๋ยวครั้งหน้าหรือครั้งหน้าหรือครั้งไหนเดี๋ยวเอา เดี๋ยวเอาตัวที่มันคอนเทนต์กว่านี้มาเล่น
อ่าได้
มันมากโคตรมันเลยนะจริงๆโคตรสนุกอ่ะกูเล่นกูยังสนใจเลย
เออ ไปเลย
อันนี้ของมึงเลยปุ๊ ไอตรงนี้ของมึงเลยอะ
เฮ้ยโอ้โหแม่งเหนียว
ต่อไปอะไรวะเอลเมนต์เนี่ย
เอ่อ mix meat
มิกมิก ไปกูจัดการเอง
อ๋อ
<laughs> หมูโปตายเลยทีเดียวเลยอ่ะ
กูกวาดมูโป้หมดอะกูบอกเลยลิซ่าเหลือลิซ่าให้มึงอะ
ไม่ต้องเหิน
โอ้ย
สักวันอะไรสักอย่างตอนไม่ทัน
แต่ว่าความจริงจะต้องปรากฏ โอเค
เออชามเรียบร้อย
มีคนโดนชามอย่างนี้ต้อง
เฮียจะตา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 ยเชี่ย
โดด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 
โดนดูโดนดูโดนดู ใครโดนชามเฮียเลยนะ
แม่งเสียวเลยเนี่ยตะกี้เนี่ย
ตาย
กูก็เสียวเหมือนกันกูโดนชาม
ก็คือไม่เจ๊พลอยแค่เกิดว่าเจ๊พลอยโดนชามตอนกลางไฟมีเกนเมย์อะตายเองได้ไง
เชี่ย Holy fucking Christ ดูบอสไม่ทัน ทีโอเยอะเกิน
เยโอเยจัดตอนนี้
อย่าให้มันลงตรงกลางแล้วกูกดกดไอ้นี่จังเลยมีเล่นไหนสักรอบ
โอ้ยแม่งเอ้ย ต้องเลือกเอาสักตัวใดตัวหนึ่งอ่ะ
กูฟุกกันเอง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ย อัพโนเคโอ
บอกให้ไปอัพเยอะๆมาปุ๊
ผมก็คุกคาน
กลัวจะตายทีละตัวโคตรเหนื่อยเลยตรงนี้
เห็น ฉัน
แต่ตรงนี้เหมือนกับเป็นพักกูดาวกูเลยนะ
ใช่มันถ้าเราไม่ตีมันมันจะถ้าเราไม่ตีมันมันก็จะไม่ตีเราได้เหมือนกันตรงเนี้ยพักได้
พักกูดาวกูยาวๆเลย
แต่น่ารำคาญไปหน่อยเวลามันตีอะจริงๆ
ใช่
ต้องไปทีละตัว
มันล้มง่ายเคียโอมัน
มันเคโอ เยอะเกิน
กูสร้างยาก่อน
พักคูดาวตรงกลาง
ต่อไปจ้าปะยังเป็นจลวอเตอร์จริงๆกูเคลียร์บอลแป๊บ
อยาก
แล้วก็เห็นจ้า
เจาะมา เจาะมาพอดีเลย
ได้เลยผมเคลียร์ตัว
พี่จัดการเอง
เดี๋ยวเคลียร์ตัวข้างๆให้
เอ้ยเอา โหหนวด ใช้ tentacle เหรอ
จะตายเอา เชี่ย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 จะตายห่าเย็บแม่ทำไมจะตายวะ
โอ้ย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 หยุดหยุดหยุดเจ็บเจ็บเจ็บ
อ๋อกูรู้แล้วทำไมจะตาย กูรู้แล้วทำไม
ทำไมอะ
เมื่อกี้น่าจะไปโดนตรงมันเคาน์เตอร์พอดี ฟรายร็อกอะไรวะโอเค
ไปเนาะ
โอ้โหโคตรโอ้โห
ผม
มอน
ผมผมผมโดนแข็งผมโดนแข็งอยู่กลางวงช่วยด้วยช่วยด้วย
พยายามอยู่พยายามอยู่พยายามอยู่พี่ก็แข็ง
โอ้ยเหี้ยเกิดสิบเก้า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 
ชิบหายแล้วแข็งกี่วิห้าวิโอเคห้าวิห้าวิ
เคมอนกินได้อยู่มอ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 นได้อยู่ได้อยู่ Are you crazy
เฮ้ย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 เออกูตาย
ทุกคนลืมอะไรไปหรือเปล่า
เอ ยลืมจริงๆด้วย
เอาไว้เดี๋ยวเรามาแก้มือกับพี่เราไปนอน
เดี๋ยว ต้องเออต้องเออไปไปพักกันก่อนโดยต้องมาแก้มือกันใหม่พรุ่งนี้นั่นแหละ
เออเออไป บันเทิงอ่ะเฮียเป็นงานบันเทิงมากเลยอ่ะโคตรทรหดอ่ะ
คนลืมอะไรกันไปหรือเปล่า
<laughs>